สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ครับวันนี้พบกับครูแบงค์อีกเช่นเคยครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับวันนี้จะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่อง1มิตรชิดใกล้ครับ ครับสำหรับสาระสำคัญในเรื่องนี้นะครับพูดถึงเรื่องเพื่อนเพื่อนมีความสำคัญและใกล้ชิดเรานะครับเมื่อเราอยู่ที่โรงเรียนทำกิจกรรมร่วมกันเราจึงควรปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีนะครับเราจะได้มิตรที่ดี นะครับความสำคัญของเพื่อน วันนี้ครูแบงค์ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับมีอะไรบ้างหนึ่งคือ เพื่อนเป็นผู้ที่เราเล่นด้วยนะครับในทุกๆวันเวลาเราอยู่โรงเรียน 2ช่วยสอนการบ้านที่เราไม่เข้าใจนะครับบางอย่างเราก็ไม่ สามารถที่จะทำได้แต่เพื่อนเราอาจจะรู้เราอาจจะถามเพื่อนเพื่อให้เพื่อนเนี่ยแนะนำเราในสิ่งที่เราไม่เข้าใจนั่นเอง3ก็คือคอยช่วยเหลือเมื่อมีปัญหานะครับเมื่อมีปัญหาเพื่อนก็จะคอยช่วยเหลือเราแต่เราก็ต้องมีน้ำใจนะครับในการช่วยเหลือเพื่อน และ4คือเป็นผู้ที่เราพูดคุยด้วยเสมอนะครับเพราะเราอยู่ในโรงเรียนคนเดียวไม่ได้นะครับเราต้องมีเพื่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำนวนสุภาษิตนะครับที่ครูแบงค์ได้เอามาฝากนักเรียนนะครับก็คือเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากนะครับหมายความว่าอะไรเราไปดูกันครับ สำนวนนี้หมายถึงเพื่อนกินนะครับจะอยู่กับเราในเวลาที่เรามีความสุขเท่านั้นส่วนเพื่อนตายเป็นเพื่อนที่อยู่กับเราเมื่อเรามีปัญหาหรือทุกข์คอยปรับทุกข์ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะวันไหนที่เรามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยกันเพื่อนจะอยู่ข้างเรา ให้นักเรียนลองคิดดูสิว่านักเรียนอยากได้เพื่อนแบบไหนครับเป็นเพื่อนกินหาง่ายหรือเป็นเพื่อนตายหายากนะครับสำหรับวันนี้ครูแบงค์ก็จะมีนิทานสอนใจมาหนึ่งเรื่องให้ลูกไป ชมได้เลยครับ
นิทานเรื่อง หนูแหวนไม่มีน้ำใจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าหนูแหวน หนูแหวนเป็นเด็กหน้าตาน่ารัก เรียนเก่ง แต่มีข้อเสียคือ เป็นคนที่ไม่มีน้ำใจ มักจะไม่แบ่งปันอะไรให้กับใคร หรือเพื่อนๆคนไหนเลย อย่างเช่นวันนี้ หนูแหวนมีสีไม้กล่องใหม่ที่คุณแม่ซื้อให้ ในชั่วโมงเรียนวิชาศิลปะ หนูแหวนก็เอาสีไม้มาใช้ แต่พอเพื่อนๆขอยืมสีเพื่อระบายบ้าง หนูแหวนก็ไม่ยอมแบ่งปัน เก็บเอาไว้ใช้คนเดียว หนูแหวน เราขอยืมสีเธอมาระบายได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้หรอก สีเพิ่งซื้อมา ให้คนอื่นระบาย ถ้าเกิดไม่ระวังเดี๋ยวก็หักหมดนะสิ วันต่อมาคุณแม่ทำขนมอร่อยๆให้หนูแหวนเอามาที่โรงเรียนเพื่อแบ่งปันกับเพื่อนๆ แต่หนูแหวนก็เก็บเอาไว้กินคนเดียว ไม่ยอมแบ่งปันให้เพื่อนๆได้กินเลยสักคน ง่อมง่อมขนมอร่อยจังเลย อร่อยอร่อยแบบนี้ ขอเก็บเอาไว้กินคนเดียวดีกว่า จะไปแบ่งให้คนอื่นกินทำไมเล่า จนนานวันเข้า เมื่อเพื่อนๆได้เห็นถึงความไม่มีน้ำใจของหนูแหวนที่มีมากขึ้นทุกวัน ก็ทำให้ไม่มีใครอยากคบหากับหนูแหวนเลย เชอะ ไม่เล่นกับเราก็ไม่เห็นเป็นไร เล่นคนเดียวก็ได้ไม่ง้อหรอก หนูแหวนพูดบ่นกับตัวเอง และหยิบตุ๊กตาหมีตัวโปรดมานั่งเล่นคนเดียวตามลำพังเช่นเคย หนูแหวนยังคงเป็นคนไม่มีน้ำใจแบบนี้เป็นเวลานาน จนกระทั่งวันนี้ได้มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้หนูแหวนเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาล วันนี้ในช่วงพักกลางวัน เพื่อนๆต่างก็พากันหยิบข้าวกล่องที่เอามาจากบ้านขึ้นมารับประทานกันอย่างเอร็ดอร่อย แต่หนูแหวนนึกขึ้นได้ว่าเธอลืมเอาข้าวกล่องตัวเองมา ตอนนี้หนูแหวนไม่รู้จะทำอย่างไรดี ได้แต่นั่งหน้าซีด หิวข้าว ท้องร้องจอกจอกอยู่ที่โต๊ะด้วยความหิว จนกระทั่งปุยนุ่น เพื่อนที่นั่งข้างๆหนูแหวน สังเกตเห็นถึงความผิดปกติ จึงเอ่ยถามหนูแหวนไปว่า หนูแหวนทำไมไม่ไปกินข้าวล่ะจ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่า คือเราลืมเอาข้าวมาจากบ้านน่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เรายังไม่หิว เดี๋ยวค่อยกลับไปกินที่บ้านก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่หิวได้ยังไงล่ะ ฉันได้ยินเสียงท้องเธอร้องตั้งนานแล้วนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณแม่ของเราทำข้าวผัดมาให้ตั้งเยอะแยะ กินคนเดียวไม่หมดหรอก มานี่มา เดี๋ยวเราแบ่งให้หนูแหวนกินด้วยกันนะ อ้าวหนูแหวนไม่ได้เอาข้าวมาหรอ น้ำหวานเพื่อนอีกคนเอ่ยถามขึ้นอย่างเป็นห่วง นี่เรามีน่องไก่ทอดมาตั้งหลายชิ้น เดี๋ยวเราแบ่งให้หนูแหวนกินด้วยกันกับเรานะจ๊ะ หนูแหวนมากินส้มกับแอปเปิลของเราไหม อร่อยนะ วันนี้คุณพ่อของเราเอาผลไม้มาให้เราเยอะแยะเลย เต็มกระเป๋าเลย นี่แบ่งไปกินได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ แมนชวนหนูแหวนกินผลไม้ พร้อมกับยื่นจานผลไม้จานโตให้หนูแหวนด้วยความเต็มใจ กลายเป็นว่าเมื่อเพื่อนๆรู้ว่าหนูแหวนไม่ได้เอาอาหารมา ต่างก็พากันเอาข้าว อาหาร ขนม ผลไม้ มาแบ่งให้หนูแหวนเยอะแยะ จนตอนนี้มีอาหารวางอยู่เต็มโต๊ะมากมายเต็มไปหมด แล้ววันนี้หนูแหวนและเพื่อนๆ ก็ได้นั่งรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันอย่างมีความสุข นับตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นเป็นต้นมา หนูแหวนก็เปลี่ยนนิสัยตัวเอง จากคนที่ไม่ยอมแบ่งปัน ไม่เคยมีน้ำใจให้กับใคร ก็กลายเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปันสิ่งต่างๆ ให้กับเพื่อนๆเสมอ เพราะรู้ดีว่าการที่เรามีน้ำใจต่อกันนั้น ส่งผลดีต่อตัวเองและคนรอบข้างมากมายเพียงใด จนตอนนี้เพื่อนๆต่างก็รักใคร่ชอบคอหนูแหวน และทุกคนต่างก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกันและกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราต้องรู้จักมีน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันต่อผู้อื่น เพราะน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ หวังว่าน้องๆจะชอบนิทานเรื่องนี้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้กับตัวเองด้วยนะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับได้ดูนิทานไปแล้วนิทานสอนใจในเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่าหนูแหวนนะครับไม่มีน้ำใจนะครับตอนแรกเนี่ยเหตุการณ์ก็คือว่าเพื่อนของหนูแหวนเนี่ยไม่ได้เอาสีมาแต่หนูแหวนนั้นมีสี เพื่อนขอยืมแต่หนูแหวนก็ไม่ได้ให้ปฏิเสธไป นะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ย หนูแหวนเกิดเหตุการณ์คือลืมกระปุกข้าวไม่ได้เอาข้าวมาแต่เพื่อนทุกคนที่อยู่ในห้องต่างก็มีน้ำใจไม่เหมือนกับหนูแหวนต่างก็ให้ความช่วยเหลือหนูแหวนทั้งเอาข้าวเอาขนมเอาผลไม้มาให้ จนสุดท้ายหนูแหวนก็รู้สึกคิดได้ นะครับ แล้วก็เป็นคนที่กลับตัวกลับใจมีน้ำใจนะครับเลยเป็นที่รักของเพื่อนๆนะครับสำหรับนิทานเรื่องนี้ก็ให้ลูกได้นำ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับคือการมีน้ำใจการเป็นผู้ให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมี ประโยชน์แก่ตัวเรามากนะครับ ต่อไปตั้งใจเรียนไม่ชวนเพื่อนคุยนะครับแต่ถ้าเราเห็นเพื่อนคุยและเพื่อนชวนเราคุยเราก็ควรบอกเพื่อนว่าให้ตั้งใจเรียนดีกว่าพูดจาไพเราะสุภาพกับเพื่อนนะครับถ้าเราพูดจาไพเราะสุภาพกับเพื่อนเราก็จะได้คำไพเราะจากเพื่อนกลับมา และ อันที่6ก็คือรู้จักขอบคุณ และรู้จักขอโทษเพื่อนเมื่อทำผิดนั่นเองนะครับ 7นะครับแสดงชื่นชมยินดีกับเพื่อนนะครับเมื่อเพื่อนเนี่ยทำความดีหรือเพื่อนได้รับรางวัลเราควรจะ แสดงความยินดีไม่สมควรที่จะอิจฉาริษยาเพื่อนและในยามลำบากครับข้อสุดท้ายนะครับให้ความช่วยเหลือเพื่อนนั่นเองนะครับเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะลำบากวันไหนแล้วเพื่อนจะช่วยเราหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น นะครับนิทานที่ครูได้ยกมาเรื่องหนูแหวนเนี่ยเกี่ยวกับการมีน้ำใจ ก็พูดถึงข้อนี้เหมือนกันคือการให้ความช่วยเหลือเพื่อนนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นใบงานนะครับที่ครูแบงค์ได้ ให้ลูกได้ทำนะครับในชั่วโมงที่7เรื่องความสำคัญของเพื่อนนะครับให้นักเรียนศึกษาเรื่องความสำคัญของเพื่อนในหนังสือเรียนหน้าที่23นะครับแล้วตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ เขียนลักษณะของเพื่อนที่ต้องการเป็นเพื่อนด้วยนะครับเราอยากได้เพื่อนแบบไหนให้เราเขียนไปว่า อย่างเช่น ผมอยากได้เพื่อนเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นคนที่มีน้ำใจลักษณะที่สำคัญของเพื่อนคือเพื่อนเป็นคนแบบไหนเพราะอะไรให้บอกครูมานะครับข้อที่2คือ บอกความสำคัญของเพื่อนและยกตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเพื่อน เพื่อนมีความสำคัญดังนี้ ตัวอย่างที่ทำให้เราเนี่ยประทับใจเพื่อน นะเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเห็นว่าเพื่อนสำคัญนะครับครับสำหรับใบงานชั่วโมงที่8นะครับเรื่องวิธีปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีนะครับครูแบงค์นะครับจะให้นักเรียน ได้ ศึกษาเรื่องวิธีปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีในหนังสือเรียนวิชาศึกษาและพละศึกษา ของชั้นป .2 ในหน้าที่24แล้วเอามาตอบคำถามทั้งหมดมีทั้งหมด10คำถามด้วยกันนะครับให้นักเรียนกาถูกหน้าข้อความ ที่แสดงพฤติกรรมของเพื่อนที่ดีข้อไหนที่ดูแล้วเป็นเพื่อนที่ดีให้ลูกกาถูกแต่ข้อไหนที่ไม่ใช่ให้ลูกเว้นไว้เช่นยกตัวอย่างข้อแรก หวานให้เพื่อนลอกการบ้านในวิชาคณิตเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนะครับถ้าลูกคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีให้ลูกกาถูกแต่ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีให้ลูกกาผิดนะครับสำหรับในชั่วโมงนี้เรื่องเพื่อนครูแบงค์ หวังว่าลูกคงจะทำใบงานอย่างเข้าใจนะครับแล้วก็ให้ดูในหนังสือประกอบการเรียนไปด้วยนะครับแล้วพบกับครูแบงค์ในคลิปหน้าในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาได้ใหม่ครับสวัสดีครับ